สวัสดีครับท่านผู้ชม ค่ำคืนที่ 48 ของการธุดงควัตรของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ นี่ก็ 48 คืนแล้วนะครับ เหลืออีกเพียง 2 คืนก็จะครบ 50 คืน ค่ำคืนนี้หลวงตาบุญชื่นพักจำวัดที่วัดมะเกลือ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ วัดนี้ก็ถือเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่คู่กับชุมชนบ้านมะเกลือ มาเป็นเวลาช้านาน วันนี้แอดมินก็จะมีประวัติโดยสังเขปมาเล่าขานให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเช่นเคย ระยะทางธุดงค์วันนี้นะครับ จากวัดหนองแกผนังเสือสีขาวด้านบน ลงมาข้างล่างตามถนนหมายเลข 2170 จนกระทั่งถึงจุดสีแดงเนี่ย ระยะทาง 21 กิโลเมตร ก็ถือเป็นระยะทางมาตรฐานของการธุดงค์ ระยะทางรวมทั้งสิ้น 48 วัน ได้ 884 กิโลเมตร เลขสวยนะครับเนี่ย 48 วัน 884 กิโลเมตร ก็อีก 20 กว่ากิโลเมตร ก็จะเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา ถ้าดูตามแผนที่ดาวเทียมข้างบนจุดสีแดงเนี่ยวัดมะเกลือนะครับ เราจะเข้าไปดู วิวถนนหรือว่าสตรีทวิวนะครับ วัดมะเกลือเป็นวัดประจำชุมชน ที่อยู่คู่กับ บ้านมะเกลือ ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งมาช้านาน แต่เพิ่งจะขออนุญาตอย่างเป็นทางการเมื่อ ไม่นานมานี้ วัดมะเกลือเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ถ้าดูหลักฐานทางกฎหมายแล้วก็ วัดก็ได้ตั้งขึ้นโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เมื่อพ.ศ. 2425 ถือว่าเก่านะครับ100 กว่าปี รับพระราชทานวิสุงคามสีมา 7 มีนาคม 2544 นะครับ รับไปไม่นาน เจ้าอาวาสปัจจุบันก็คือพระอธิการจิรวัฒน์ จักกะวโรนะครับ เป็นเจ้าอาวาส วัดมะเกลือ วัดนี้มีความสำคัญนะครับ ตั้งเป็นสถานปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดด้วยนะครับ ของจังหวัดชัยภูมิ ก็ใช้วัดนี้มาปฏิบัติธรรม อีกด้านหนึ่งของวัดก็ติดอยู่กับทุ่งนานะครับ มีคลอง ชลประทานไหลผ่าน บรรยากาศ ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ริมถนนหมายเลข 0 หลวงตาบุญชื่นก็ธุดงค์ผ่านตามเส้นทางนี้นะครับ ผ่านมาที่วัดมะเกลือ ก็ได้ระยะทางพอดิบพอดี 21 กิโลเมตร นี่ครับถือว่าเป็นวัด ที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนะครับ หากมีการปฏิบัติธรรมหรือการศึกษาอบรมธรรมะระดับเยาวชน ระดับภูมิภาคแล้วก็จะใช้วัดนี้เป็นหลักนะครับ วัดนี้ก็ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนชาวพุทธ ในอำเภอจัตุรัสนะครับ มีศาสนสถานสร้างขึ้นหลายแห่ง ทั้งของโบราณที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล และอาคารปฏิบัติธรรม สร้างขึ้นมาใหม่ใช้ในการเรียนการสอนเกี่ยวกับธรรมะนะครับ อาคารศาสนสถานประกอบ กิจกรรมทางศาสนานะครับ เป็นที่กราบไหว้ บูชา ของชาวพุทธนะครับ หากแกดูภาพทางท็อปวิว ก็สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ มีริมคลองนะครับไหลผ่านบรรยากาศเงียบสงบ เป็นวัดประจำชุมชนนะครับ วันนี้หลวงตาบุญชื่นธุดงควัตร มาพักที่นี่ก็ถือเป็นบุญของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านชาวตำบล บ้านกอก อำเภอจัตุรัส จะได้ร่วมทำบุญสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็จะได้ทำบุญตอนเช้า ในการธุดงค์วันนี้นะครับท่ามกลางอากาศหนาว มีแสงแดดนะครับ แดดนี่ร้อนแต่ว่าอากาศหนาว ก็จะขัดกันนิดนึงนะครับ การเดินต้องใช้ผ้าคลุมศีรษะสำหรับ ประชาชนทั่วไปหรือชาวบ้านทั่วไปอากาศเย็น ถ้าปิดศีรษะปิดหูได้ก็จะป้องกันความหนาวได้ระดับหนึ่ง แต่สำหรับหลวงตาแล้วก็ไม่ได้สะทกสะท้านสำหรับเรื่องอากาศ ไม่ว่าจะร้อนหรือหนาวหลวงตาก็ยังคงธุดงค์กันตามปกติ เราเป็นมนุษย์ปุถุชนไม่ได้มีความอดทนเหมือนกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ พี่น้องยังคงนำสิ่งของมาถวายหลวงตาโดยต่อเนื่อง วันนี้รถที่ตามหลังไปก็คือรถที่คุณบรรเย็นนั่งไป รถตู้นะครับที่ เคลื่อนกระบวนตามหลังหลวงตาไปเดี๋ยวก็กลายเป็นรถสำหรับบรรจุสิ่งของนะครับ ถ้ามีน้อยไม่มาก หลวงตาก็จะมอบให้กับวัดหรือสถานที่ต่อไปที่จะ พักจำวัดนะครับก็จะมอบให้ ตั้งโรงทานกันพี่น้องประชาชนก็ได้รับประทานกัน แต่ถ้ามีปริมาณมากๆในสถานที่บางแห่งหลวงตาก็จะรวบรวมเพื่อส่งไปช่วยผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป นี่ก็คือบรรยากาศการตั้งโรงทานนะครับ ในสถานที่พักจำวัด โดยสิ่งของนั้นก็เป็นสิ่งของถวายที่ชาวบ้านนำมาถวายหลวงตาก็เปรียบเสมือนข้าวก้นบาตร ชาวบ้านก็ได้รับประทาน ก็ได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับนะครับ วันนี้ก็มีบรรยากาศที่วัดมะเกลือมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็เราจะติดตามทิศของหลวงตาบุญชื่นในการธุดงควัตร ต่อไปจนจบภารกิจนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณคุณบานเย็นบุพสิริที่อนุเคราะห์ข้อมูล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ